สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กะมาพบกับเก่ามาเชียร์ครับผม บรรยากาศมื้อนี้ร่มเย็นดีครับผมนั่งอยู่หม่องนี้ครับเดี๋ยวไปก็เห็นทุ่งนาเขียวๆครับผม ครับ โอ้อากาศเย็นเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ร่มเย็นสบายครับ เอามีแนวทางตัวเลขมาสู่พี่น้อง FC ครับผมเช่นเคย คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางเลข ของอาจารย์พานทองเด้อครับผมครับพี่น้อง FC หลายท่านก็อยากเห็นเลข ติดบนครับผม เลขติดบนของอาจารย์พานทองนี่ ต้องมีให้เห็นครับพี่น้อง ตั้งแต่ตามมา10หน่วยตลอดครับผม3ตัวมา1ตัวครับผม ครับ หมดว่างหัน ก็มาเชียร์กะนำเสนอตัวเลขของอาจารย์ ครับ บนกับล่างนี่เพิ่นให้2คลิปเด้อครับผม คลิปแรกครับเพิ่นก็ให้เม็ดเดียวคือเก่าแล้วครับพี่น้องเนาะก็ว่าเพิ่นไปเข่าเลขล่างครับ วิ่งล่าง2ครับ ครับคลิปแรกของอาจารย์ แต่ว่าเลขติดบนเพิ่น890นี่นะครับผม ติด0ครับพี่น้องเนาะ แล้วเพิ่นก็โทรด่วนมาหาเก่ามาเชียร์ครับผมคลิป2เพิ่นให้วิ่งบน0เลยครับผม วิ่งบน0ครับ คือว่าง่ายๆเลขติดบนของเพิ่นนี่890นี่ต้องมีให้เห็นครับผม งวดว่าหันก็ออก03ครับพี่น้องเนาะ0330ครับ นี่แหละครับผมเลขติดบน เอางวดวันที่31กรกฎาคม มารับชมรับฟังน้ำกันเด้อครับพี่น้อง เลข3ตัวนี้สิเป็นตัวใดครับผม10หน่วยบนครับผมตามสถิติ ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์พานทอง เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขอาจารย์พานทองกันเลยครับ
ฮัลโหลครับ
ครับอาจารย์เก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์สบายดีปะครับ
ครับสบายดีอยู่ครับ
<laughs> กินข้าวเช้ากับหยังล่ะอาจารย์
ผมต้องกินเลยว่าจะไปซื้อตำบักหุ่งกับปิ้งไก่ข้าวเหนียวนี่ล่ะ
โอ้ ฮ้อนๆเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
ปิ้งไก่ชลบุรี โอ้
ครับ
รสเด็ด ครับ
เออ
ถ้าได้กินคือกันอาจารย์เว้ามากก็คิดอยากอยู่เลย
เออแล้วก็
<laughs> ถ้าได้กินข้าวเช้าอยู่4
<laughs>
บอกเพิ่น
โมงแล้ว
ครับ
น้ำเชียร์คิดฮอด
ครับน้ำเชี่ยก็
ตำบักหุ่ง ไก่ข้าวเหนียว
คิดฮอดคือกัน
ครับ
ครับ
น้ำเชียร์คิดฮอดเด้ออาจารย์
ครับผม
<laughs> ครับ
ไปเลยล่ะ
ครับ ตำบักหุ่งแซ่บบ่ครับผมอาจารย์ทั้งผุน
เออแต่ว่าเป็นไข้ดอก
ก็ว่ามันใช่
ครับ ครับอยู่ที่ปลาแดกนะครับ
ครับ
ปลาแดกนัวๆนี่
ปลาแดกนัวๆใส่ บ้าน
ครับไก่ย่างอีก
ต่างทั้งเมียมาบ่อยพี่น้องทั้งเมียมาบ่เรียกแล้ว
ครับผม
บัวกินหมด
<laughs> เอออาจารย์ เอา
อันนี้ นั่นไหนบอกว่า กำแพงที่บ้านล่มบอก
ครับน้ำซัวครับผม น้ำซึมทั้งใต้
เห็นอยู่
เย่เลยล่มเลยครับ
บ้า บาดนี้ เฮ็ดไม่ ค้ำข้างหลังเลยนะ
อันเป็น
ค้ำข้างหลัง
ต่ำมากเลยอาจารย์ทั้งหลังพื้นมันต่างระดับกัน
ครับ ฮะ ว่า
ครับ อันที่เขาเจ้าไหม
อ๋อที่เขา
เมียน แล้วเขาเจ้าถมบ่เพียงกันกับทางน้ำเชี่ย
มันก็เฮ็ดที่ห้องก็ได้เฮ็ดก็ได้
สูงกัน ย่านจะได้ยึดดึงมาครับ
แค่นั้นแหละ
ครับ
ฝังตีตะว่าลงไปแล้วก็ ตอกเสาเข็มลงไปนะ
แรง แรงพุ่นน่ะครับอาจารย์จังสิได้เฮ็ด <laughs> ครับน้ำ
ใช่ใช่ใช่คุณละวะ ที่พูด
ซัวตลอดในช่วงนี้
ใช่ใช่
ครับ เอา ครับ
หวยตัวนี้ มันเข่าแล้วนะที่ว่า เคยโดนอยู่3-4 แสนน่ะ
งวดนี้มาตามเลขอันเลขติดบนพร้อมนี่อาจารย์
ครับผม
ครับ
เอาเลขที่บนก้อนก็ได้
ครับผม ครับเลขติดบน
3 4 5
3 4 5ครับผมโอ้ เลขติดบน ต้องมีให้เห็นครับผม
ครับตรงนี้กัน
ครับ ต้องมีให้เห็น10หน่วยต้องมีให้เห็น
ครับ
ครับ วิ่
จับได้ป่ะเนี่ย
งบนครับ
วิ่งบน5
วิ่งบน5ครับผม
หลักสิบ
อาจารย์ ดึงหามาเป็นหลัก10เด้อครับผม โอ้หอมหอมน้ำหน้า
จับคู่ 3 ตัว
จับคู่3ตัวบน
3 5 8
3 5 8ติดติดครับผม
ครับจบแล้วก็ล่าง
วิ่งล่าง
วิ่งล่าง7
วิ่งล่าง7
จับคู่
จับคู่
70
70
ไม่มีพลาด
70ไม่มีพลาดเม็ดเดียวครับผม
บนล่างไม่มีพลาดแล้วตอนเนี้ย
ชุดนี้คือว่าเป็นชุดที่แน่นสุดแล้วบ่อาจารย์
ครับผม
เด็ดสุดแล้วครับ
ชุดสุดท้ายด้วย
ครับผม นี่นะครับ พี่น้อง FC ลอกค่อยคือเลขติดบน345ครับผมอาจารย์ดึงออกมาหา ตัดเลน
ก็เหมือน พ่ออะไรที่พ่อชินินหรืออะไรอ่ะ
ครับผมพอสนิน
พอสนี่น่ะเขาสามสี่หารวะ
แมนครับผม คือกันเลย
สามตัวคนที่ตัวบนนั่น เขา สองตัวเนี่ย70กับ กับ558อ่ะ
ครับผม
ครับ
70กับ58
คอยดูเขาจับคู่ก่อนจะจับยังไง
อ๋อครับผม ที่คือกันบ่ครับผม
ก็ไม่เชื่อชื่อไว้ครับพ่อเดินสีได้
ครับ
358
358ครับผม
ครับครับ ซื้อไว้แล้วก็ได้เงินค่ากำแพง
ครับผมพ่อในเงินค่ากำแพงครับคุณพ่อ
ครับ
358
ครับ
เลขขยันมาก
เดี๋ยวว่าพ่อบอก เอาไปเห็นไปคำชะโนดกับ ผู้ใดได้07ก็พ่อสิ
อัน
แม่นบ่
พ่อได้
พ่อได้07มั้งสิฟังอ่ะ
อืม90เลย
09ว่าพ่อ
ที่น้ำเสียว่านะ
90 อันอ๋อเป็น เพิ่นจับเลขที่ว่า เก่ามาเชียร์ได้7มาแล้วพ่อก็เลยเพิ่นก็มักเพิ่นมัก70ครับ
70อ่ะ70โอเค ถูกต้อง
70 ถูกต้องเนาะ
ใช่
ครับ
ใช่
นี่แหละครับผม เลขอาจารย์พานทองเม็ดเดียวบนล่างครับผม งวดนี้เพิ่นว่า
โดนทั้งบนทั้งล่าง
พลาด โดนทั้งบนทั้งล่างพลาดไม่ได้ครับผมครับ
ครับผม
ให้ซื้อน้ำ ครับผมพ่อได้คาหัวคากำแพงเด้อครับ
ทางหัวทางแข้ง
อาจารย์บอก ครับ <laughs>
อันนี้พ่อเคยโดนมาแล้วนะหวยตัวนี้
หวยตัวนี้เห็นบ่ครับผม
ครับ
มันถึงวางมันแล้วบ่ครับ
ครับมันเข่าล็อกกับ อยู่ในหนังสือตานะคือมาพ่อ ซื้อมา
เหมือนกับว่าถ้าติดตัวนี้แล้วมันจะมาเป็นตัวนี้ได้จังซี่บ่ครับ
ครับผม
มันมาล็อกมันแล้วครับ
ครับ
เอาครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาครับผม กับ
ครับผม
อาจารย์พานทองเม็ดเดียวเช่นเคยครับ
ครับ
ครับ
คนผู้ใดบ่ซื้อเสียใจเรื่องหวยตัวนี้
คันผู้ใดบ่ซื้อเสียใจครับผม ครับงวดนี้ บนรางครับผม358กับ70ตัดเหรียญนำเด้อครับพี่น้อง358 35 38 58ครับผม
ก็มาเสีย ก็มาเสียมาต้องการเรื่องหวยตัวนี้นะ
อ๋อ เหรียญหมด3ตัวเลยบ่ครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่ากลับนำ
ไม่ต้องกลับเลย
โอ้10 เป็น
ไม่ต้องกลับเลยหวยตัวนี้ไม่ต้องกลับ
10เป็น10ร้อยเป็นร้อยหน่วยเป็นหน่วยครับผม
ครับ
ครับ
คันผู้ใดกลับผู้นั้นเป็นปอบอ่ะ
<laughs> อาจารย์ก็ได้โอ้ ผู้ใดกลับผู้นั้นเป็นปอบ <laughs> 358ครับผม ครับ โอ้ บ่ตับแตก
มันต้องหัวเราะดังนั่นเสีย
บ่ตับแตกตัวครับผม358น้ำเสียจะหัวเราะเด้อ เพิ่นว่าบ่ต้องกลับ งามอยู่ครับผมงามอยู่
งามจริง
ครับเลขตัวนี้งามครับพี่น้อง ขอให้มาขอให้โดนครับผม
ครับค่อยเบิ่งพอค่อยเบิ่งพอจะนี่เขาจะจับแบบไหน
ครับผม อันพอชนิน
อันนี้สุดท้ายนะ
ครับ
ก็เป็นสุดท้ายนะครับ
พอมีแล้วเนาะพอนะ
ครับผม
อาจารย์ ครับผม3 4 5ครับผม
ครับครับ
วิ่งบน 5วิ่งล่าง7ครับ
ครับครับผม
ครับเก่ามาเชียร์กับศิลปกวนพออาจารย์พานทองสำนีเด้อครับผม
ครับผม
ครับขอบพระคุณครับผม
เอาตำคงกัน
ครับผมครับผมฮงศิลเจตครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ครับ ครับ
เอาครับพี่น้องครับผมได้มาแล้วเด้อครับเลขติดบนอาจารย์พานทอง ที่เดินดีครับผมมายาวนานต่อเนื่องเลยครับ ต้องมีให้เห็นหนึ่งตัวครับ3 4 5เด้อครับผมงวดนี้3 4 5ครับ เพิ่นดึงออกมาหาเลยครับผม วิ่งบน5เป็นหลัก10ครับแล้วก็ จับคู่3ตัวบน เม็ดเดียวเช่นเคยครับผมเลขเพิ่นมาหลายหางครับพี่น้องครับ358ครับพี่น้องเนาะ358หรือว่าจะตัด2ตัวก็ได้เด้อครับผม58แล้วก็เพิ่นก็อยากให้เล่นตรงๆสิล่ะครับผม5หลัก10แล้วก็วิ่งล่าง7ครับ เม็ดเดียว70ครับ มั่นใจทั้งบนทั้งล่างเด้อครับผมงวดนี้ เอาถ่ายคลิปนี้ก็พิจารณาเบิ่งครับพี่น้องเนาะเพื่อได้โชคและลาภนำกันถ่ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC โชคดีถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับผม31กรกฎาคม66สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ